สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับคริสในครัวของคริสนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาทำเมนูง่ายๆอีกหนึ่งเมนูนะครับ เป็นเมนูต้มจืดฟัก เนื่องจากว่าได้ฟักแก่มาหนึ่งลูกนะครับ ลูกค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ต้มจืดแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องแบ่งไปทำอย่างอื่นอีกนะครับ ก็วิธีการต้มจืดของคริสก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรนะครับ อาจจะแตกต่างจากคนอื่นนิดหน่อยในเรื่องของอาการเตรียมน้ำซุปนะครับ เดี๋ยวลองลองไปดูกันว่าทำยังไง แต่ว่ารับรองออกมาน้ำซุปใสหอมอร่อยแน่นอนนะครับ ก่อนไปดูก็ฝากด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้กด subscribe หรือว่ากดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คริสฝากกดให้ด้วยเนาะ ใครดูผ่านผ่าน Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมวัตถุดิบกันนะครับ เริ่มที่ฟักเนาะ ลูกใหญ่มาก ได้มาจากนครสวรรค์นะครับ เป็น sister ท่านหนึ่งให้มาเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเนื่องจากว่ามันใหญ่เนาะ คริสจะใช้ไม่หมดลูกนะครับ คริสจะคิดว่าครึ่งลูกน่าจะพอเนาะ ก็เดี๋ยวคริสจะใช้ครึ่งหัวและครึ่งท้ายเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ เวลาเราเก็บฟักที่ผ่าแล้วเนี่ย เดี๋ยวคริสก็จะเอาแรปปิด ที่พื้นผิวที่ผ่าแล้วเนี่ยนะครับ เอาแรปปิดไว้เนาะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นในช่องเก็บผักนะครับ เขาจะได้ไม่แห้งเวลาที่เรามาทำอะไรเนี่ย มันจะได้ไม่ต้องสูญเสีย พื้นผิวด้านหน้าเนาะ แล้วก็พวกเชื้อโรคเชื้อราอะไรเงี้ย เวลาที่มันขึ้นเนี่ย มันก็จะเริ่มขึ้นจากพื้นผิวที่ตัดก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเอาแรปปิดไว้เก็บไว้ในช่องแช่ผักนะครับ มาครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกรรมวิธีการปอกเปลือกกันนะครับ ก็ เดี๋ยวคริสเอา หัวจุกเขาออกก่อน ใช้แรงเยอะมากจะแอบได้ยินเสียงหอบๆนิดนึง ก็ปอกฝักกันนะครับ ก็ วันนี้คือใช้มีดปอกเปลือกปอก แต่ว่า เปลือกเขาแข็งนิดนึงก็ อาจจะเมื่อยมือนิดนึงเนาะ ต้องเกร็งมือสักนิด เดี๋ยวไอ้พวกที่เหลือๆเดี๋ยวคริสค่อยมาเก็บรายละเอียดทีหลังนะครับ โอเคครับ คริสก็ปอกเปลือกเก็บรายละเอียดเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวคริสจะขอหั่นเป็น สี่ส่วนละกัน นะครับ โอเค แยกออกมาเป็นสี่ส่วนนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวคริสจะเลาะเอา ไส้เขาออกนะครับ เวลาเราเลาะฟักนะครับ อยากให้เพื่อนๆเลาะให้ถึงเนื้อเลยนะครับ ให้ไอ้ส่วนที่ขาวๆที่อยู่ระหว่างเมล็ดกับเนื้อฟักเนี่ยออกไปให้หมดด้วยนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวขาวๆเนี่ยมีส่วนที่จะทำให้น้ำซุปของเราขุ่นนะครับ เรียบร้อยนะครับ ฟักของเราก็ หั่นเป็นท่อนๆแล้วเนาะ ในขั้นตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะแกะสลักเป็นดอกไม้เป็นรถจรวดอะไรก็ตามสะดวกเลยนะครับ แล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย อพอได้ฟักเป็นชิ้นๆ ก่อนที่เราจะเอาไปต้มเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเอาไปล้างน้ำสักทีหนึ่งเนาะเนื่องจากว่า เวลาเราจับเนี่ยไอ้พวก ขาวๆที่เป็นนวลฟักเนี่ยบางทีมันจะเปื้อนลงไปในเนื้อฟักนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต้มกัน โอเคพอเราชำแหละฟักของเราเรียบร้อยล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะก็พักไว้นะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมที่ต้องหั่นกัน ก็วันนี้คริสจะมีเห็ดหอมนะครับ แต่ว่าเห็ดหอมคริสเป็นวันวันนี้เป็นเห็ดหอมแห้งเนาะ ก็เอาไปแช่น้ำให้นุ่มนะครับ แล้วก็คริสจะมาเอาไอ้ส่วนส่วนลำต้นของเขาออกนะครับ ที่บางคนเขาเรียกว่าขาของเห็ดเนาะคริสจะเอาส่วนนี้ออกนะครับ เรียบร้อยนะครับพอเอาขาของเห็ดออกหมดสวยงามนะครับ บางคนตัวขาเห็ดเนี่ยจะใส่ไปน้ำซุปก็ได้นะครับตอนนี้คือจะไม่ใส่เนาะเพราะว่ามันเป็นเห็ดหอมแห้งเนาะไม่ใช่เห็ดหอมสดก็ไม่ค่อยอยากจะใส่ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูขนาดของเห็ดกันนะครับ ถ้าแบบมันเล็ก แบบพอคำเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องหั่นเนาะแต่ถ้ามันใหญ่ก็หั่นสามหั่นสี่ก็แล้วแต่ ความ ต้องการเลยนะครับ โอเค บางอันคริสก็หั่นครึ่งบางอันคริสก็หั่น สี่นะครับ โอเค เรียบร้อยเห็ดหอมนะครับแล้วก็มาถึงส่วนสำคัญในน้ำต้มจืดแกงจืดบ้านของคริสเนาะบ้านคริสเนี่ยจะใส่ปลาหมึกแห้งลงไปในน้ำแกงจืดเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับถ้าไม่มีปลาหมึกแห้งเนี่ยบางครั้งก็จะใช้กุ้งแห้งนะครับ หรือจะใช้ทั้งปลาหมึกแห้งทั้งกุ้งแห้งก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ อันนี้นะครับปลาหมึกแห้งของคริสเนี่ยนะครับคริสก็เอาไปแช่ล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่น้ำไว้นะทำไมต้องแช่น้ำแช่น้ำเพราะว่า ให้เขานุ่มสักนิดนึงจะได้หั่นง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่แช่น้ำเนี่ยเวลาที่หั่น มันจะหั่นยากมากๆเลย เหมือนหั่นแบบ กิ่งไม้อะ โอเค ประมาณนี้หั่นเขาไม่ต้องให้เขาเละนะครับหั่นให้แบบพอเป็นชิ้นเนาะเผื่อ โอเคหลักๆนะครับที่เราจะต้องหั่นต้องเตรียมก็เรียบร้อยเนาะปลาหมึกแห้งแช่น้ำเห็ดหอมนะครับแล้วก็ส่วนผสมที่เหลือในน้ำซุปของคริสวันนี้ก็จะมีรากผักชีนะครับคริสไม่ได้ทุบไม่ได้อะไรนะเดี๋ยวจะใส่ลงไปทั้งรากเลยกระเทียมนะครับคริสใช้ทั้งกระเทียมจีนและกระเทียมไทยปนกันไม่ได้ทุบนะครับแต่ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วเก๋ากี้นะครับก็ เก๋ากี้ก็ประมาณหนึ่งนะครับ เอาไปล้างทำความสะอาดแช่น้ำเอาพวกฝุ่นผงอะไรออกให้หมดเนาะ แล้วก็พริกไทยเม็ดนะครับ วันนี้คริสเป็นพริกไทยดำไม่มีพริกไทยขาวนะครับ ตัวพริกไทยเม็ดก็เดี๋ยวจะใส่ลงไปในน้ำซุปทั้งเม็ดโดยที่ไม่บุบไม่อะไรเลยนะครับ แล้วก็แอบมีซุปก้อนหนึ่งก้อนนะครับ เพราะว่า วันนี้เราจะไม่เคี่ยวน้ำซุปนานนะครับ โอเค ในส่วนของ เครื่องปรุงน้ำซุปหลักๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพวกกับเกลือซีอิ๊วอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันหน้างานว่าคริสจะใส่อะไรบ้างนะครับ มาถึงโปรตีนนะครับ นั่นก็คือวันนี้คริสใช้ซี่โครงอ่อนนะครับ เป็นซี่โครงแก้วเนาะ เวลาทานมันจะได้เคี้ยวได้กรึบกรับกรึบกรับนะครับ หรือถ้าใครอยากจะเป็นซี่โครงหมูแบบซี่โครงแก่ หรือว่าจะเป็นซี่โครงอ่อนอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเนาะ อันนี้เนี่ยคริสเวลาซื้อมาแล้วเนี่ยคริสเอาไปขยำล้างขยำเกลือสักสองสามน้ำเนาะ แล้วก็รอให้เขาสะเด็ดน้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต้มกัน โอเค ส่วนผสมทั้งหมดของเราก็ มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขาดตกบกพร่องอะไรหรือว่า มีอะไรที่เราเพิ่มกันในคลิป เดี๋ยวคริสจะเอาใส่ไว้ใต้คลิปนะครับ ว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างเนาะ ไม่ต้องตกใจ อันนี้ดูกันไปชิวๆนะครับ โอเค พอส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือ ทำแกงจืดฟักกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม กันที่น้ำซุปนะครับ ก็คริสเอาน้ำเปล่าใส่ลงไปลิตรครึ่งนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ ร้อนอะไรนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วก็เปิดแก๊สเลยครับ หม้อคริสมันจะดำๆนิดนึงนะ เพราะว่ามันล้างไม่ออกนะครับ เดี๋ยวเหลืออีกวิธีการสุดท้ายที่จะพยายามล้างเอาคราบพวกนี้ออกคือ เดี๋ยวจะต้องลองเอาไปต้มกับน้ำส้มสายชูล้างดูนะครับ โอเค ใส่น้ำลงไปเรียบร้อยนะครับ เปิดแก๊สไม่ต้องรอให้ร้อนไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ใส่รากผักชีลงไป ตามด้วยกระเทียมนะครับ ทุกอย่างไม่ได้บุบนะ เก๋ากี้นะครับ หรือโกจิเบอรี่นั่นเอง ใส่ลงไปเลยแล้วก็อ่อนอ่าตามด้วยพริกไทยพริกไทยเม็ดนะครับ อันนี้คือใส่ลงไป สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด เม็ดนะครับ พริกไทยเม็ด สิบแปด เม็ด แล้วก็ ซุปก้อน หนึ่ง ก้อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ตามด้วยปลาหมึกนะครับ แล้วก็เห็ดหอมใส่ลงไปเลย แล้วก็ ซี่โครงหมูที่เราล้างไว้นะครับ ซี่โครงหมูเนี่ยใส่ลงไปตอนนี้ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะเหม็นคาวนะครับ รับรองว่าเขาจะไม่เหม็นคาว แล้วน้ำซุปเขาจะใสด้วยนะครับ ประมาณนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวคริสใส่เกลือลงไปนิดนึง พอเราใส่เกลือเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวคริสจะต้มเขา ด้วยไฟอ่อนๆอย่างเงี้ยนะครับ ต้มไปเรื่อยๆเลย ต้มจนกว่าที่ซี่โครงหมูของเราจะสุกนะครับ ระหว่างที่เราต้มเนี่ยเราก็ไปเยี่ยมเยียนเขาบ้างเป็นบางครั้งดูว่าเขามีฟองไหมถ้ามีก็ช้อนออกอะไรเงี้ยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงตอนที่ตัว น้ำซุปของเราใช้ได้พร้อมที่จะเอาฟักลงนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้น้ำซุปของเราก็ ใช้ได้ละนะครับ ซี่โครงหมูของเราสุกแล้วนะครับ แล้วก็ มันก็จะมีฟองออกมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆช้อนฟองออกให้หมดนะครับ พวกฟองนี่แหละคือสิ่งสกปรกที่อยู่ใน เนื้อหมูนะครับ เป็นพวกไขมันพวก เลือดอะไรเงี้ยนะครับ มันจะทำให้น้ำซุปของเราขุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ช้อนออกให้หมด มีคนถามคริสว่าระหว่างที่ เรา เอาซี่โครงหมูของเราไปตั้งไฟอ่อนๆก่อนหน้านี้นะครับ ต้องปิดฝาหม้อไหมอะไรเงี้ย ก็อันนี้แล้วแต่สะดวกนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าความความใสของน้ำซุปของเราไม่ได้มีผลจากการปิดหรือว่าเปิดฝาหม้อนะครับ โอเคคริสช้อนฟองออกจนหมดประมาณหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ซุปใสพร้อมที่จะใส่ฟักลงไปแล้วนะครับ พอน้ำซุปของเราพร้อมใช้งานเนาะ ใสดีเรียบร้อยช้อนฟองออกหมดแล้วก็ใส่ฟักลงต้มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้มจนฟักสุกเลยนะ พอฟักสุกแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาชิมรสกันว่ารสชาติน้ำซุปของเราเป็นยังไงนะครับรอให้รสชาติของฟักเขาออกมาสักนิดนึงนะครับ โอเคก็ เดี๋ยวเราจะต้มด้วยไฟอ่อนๆอย่างนี้ไปต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับจนกว่าฟักของเราจะสุกเนาะเดี๋ยวพอฟักของเราสุกแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ โอเคตอนนี้ตัวต้มจืดฟักของคริสก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับก็วิธีการสังเกตว่าฟักของเราสุกหรือยังนะครับให้สังเกตว่าเขาจะใสนะครับถ้าเขาสุกแล้วเขาจะใสเนาะตอนที่เราใส่เข้าไปตอนแรกเนี่ยเขาจะมีความขุ่นๆขาวๆนะครับพอเขาสุกปุ๊บเขาก็จะค่อยๆใสขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำขั้นตอนอื่นกันตอนนี้เดี๋ยวคริสขอชิมก่อนนะครับ หลังจากที่ชิมแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ถูกใจรสชาติเนาะก็ให้ปรุงกันซะตอนนี้เลยนะครับ ของคริสเนี่ยใช้ได้ละ รสชาติโอเคละเชงเชงใสๆหวานๆนะครับ ก็เดี๋ยว พอรสชาติใช้ได้เนาะคริสจะใส่ต้นหอมลงไป ครับ ตามด้วยผักชีนะครับ โอเค ใส่ต้นหอมผักชีเรียบร้อยแล้วตัวซุปใช้ได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยครับ เรียบร้อยเสิร์ฟได้นะครับ ต้มจืดฟักเนาะวันนี้เป็นฟักแก่แล้วก็มีซี่โครงหมูอ่อนเป็นซี่โครงแก้วนะครับแล้วก็ใส่เห็ดหอมแล้วก็เก๋ากี้ลงไปด้วยนะครับเมื่อกี้ชิมแล้วนะครับก็รสชาติออกมาดีนะครับในสไตล์ของรสชาติแบบเชงเชงนะครับถ้าใครชอบรอบชอบรสชาติแบบนั้นเนาะคริสปรุงน้อยมากนะครับใช้แค่ซุปก้อนหนึ่งก้อนแล้วก็ มีเกลือเล็กน้อยเนาะนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นรสชาติของวัตถุดิบนะครับความหวานจากฟักจาก เก๋ากี้เนาะแล้วก็มีความหอมของเห็ดหอมมีความหวานอีกส่วนหนึ่งมาจาก ซี่โครงหมูนะครับมีความเค็มติดอยู่นิดๆที่มาจากปลาหมึกแห้งเนาะ โดยรวมแล้วรสชาติลงตัวนะครับทำได้ง่ายๆเนาะเดี๋ยวเรามาสรุปเทคนิคกันนิดนึงนะครับก็ วิธีการทำให้น้ำซุปใสก็จะเห็นแล้วนะครับว่าคริสทำยังไงก็คือใส่ทุกอย่างลงไปต้มแต่แรกเลยใช้ไฟอ่อนๆที่สุดในโลกเนาะแล้วก็เวลามีฟองก็ค่อยๆช้อนฟองเขาทิ้งนะครับเพราะตัวฟองนี่แหละจะทำให้ น้ำซุปของเราไม่ใสนะครับทำได้ไม่ยากครับไม่ต้องห่วงเรื่องจะเหม็นคาวนะครับมันไม่เหม็นคาวแน่นอนเนาะอันนี้เป็นสูตรที่คริสทำมาตลอดถ้าถ้าเกิดว่าใครติดตามคริสมาแต่แรกเนี่ยเราเห็นว่าคริสต้มจืดเนี่ยจะเห็นว่าคริสเนี่ย จะใส่พวกพวกนี้ไปก่อนนะครับไม่ได้รอให้น้ำเดือดหรืออะไรนะครับก็คือใส่ไปเลยรับรองว่าไม่เหม็นคาวแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้คริสขอตัวไปเตรียมอาหารเย็นให้ที่บ้านก่อนนะครับก็ตัวแกงจืดฟักของเราก็เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวคริสจะไปเตรียมพวก อ่าอย่างอื่นที่เป็น จานที่สองจานที่สามนะคิดว่าอาจจะมีผัดกะเพราแล้วอาจจะมีไข่ไข่ดาวหรือไข่เจียวแล้วก็มีแกงจืดฟักในวันนี้นะครับโอเคโอเคครับเดี๋ยวก่อนจากกันวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับใครยังไม่กด subscribe หรือว่ากดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้คริสฝากกดให้ด้วยเนาะใครดูผ่าน Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะสื่อสารอะไรกับคริสนะครับก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์เลยนะครับอยากจะให้คริสทำอะไรหรืออยากจะแนะนำติชมอะไรก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยเนาะเดี๋ยวคริสตามมาจัดการให้นะครับโอเคเดี๋ยววันนี้คริสขอตัวไปแล้วนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะครับขอให้มีความสุขกับ การทำอาหารนะครับวันนี้คริสไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับ